ตัวนี้ผมเดินถนนที่ <coughs> มีชื่อเสียงในกิออนครับ เห็นไหมครับ เมืองโบราณแบบนี้ยังเก็บไว้ครับ แล้วก็เมืองนี้ครับ ไม่มีสายไฟข้างบนนะครับ ทุกอย่าง เขาเก็บไว้ในใต้ดินนี่นะครับ สำหรับ ทำให้ บรรยากาศสวยนะครับ แล้วก็ผมเดินมา เพื่อ วันนี้ดูการแสดงของ โบราณของ KYOTO ครับ มีหลายแบบนะครับเราดูได้ที่นี่แหละครับกิออนโคนาครับ เราเข้าไปครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้สำหรับซ้อม คาบุสำหรับร้องเพลงเต้นรำนะครับ สวยนะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเข้าไปข้างในครับชื่อว่า กิออนโคนาโอจามาชิมัส กิออนโคนาเนี่ยครับ
かしこまでござる。怖いことも恐ろしいこともござらん。これは何事じゃ。お酒が。
ดีมาก บางอย่างนะครับผมเป็นคนญี่ปุ่นเองก็ วันนี้ดูครั้งแรกก็มีครับ แล้วก็ผมดีใจที่ มีวัฒนธรรมแบบนี้ครับ แล้วก็ยัง เก็บไว้ขนาดนี้ครับ รักษาไว้แบบนี้ผมคิดว่า ดีครับ ประทับใจไม่ใช่แค่ผมนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะ แต่ฝรั่ง คนต่างชาติเยอะก็ ทุกคน ตื่นเต้นมาก ชอบ ถ้าผมผู้หญิงก็ เป็นเกชาแน่ เกชาที่ คิดว่าสวย ครับ ขอบคุณครับขอครับ เดียวกันละกันครับ ลาก่อนครับ3 ทุ่มแล้วขยันมากที่งานเรา วาบิซาบิ เจแปน